กดไปร้อยร้อยใบ ผมไม่เสียเวลาสอบให้เยอะแยะ ส่งเรื่องให้ปปช ส่งเรื่องให้ผู้ตรวจการแผ่นดิน ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมจากกรรมาธิการไปยังองค์กรอิสระ ก็เพื่อจัดการกับการทุจริตคอร์รัปชันและความไม่ถูกไม่ต้อง อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่เกิดขึ้นในสมัยที่ผมเป็นประธานกรรมาธิการการทหารครับ
เขาบอกว่า ความจริงแล้วดูเหมือนก้าวไกลหรือเราสสก้าวไกลเนี่ยจะเป็นคนจ้องจับผิดกองทัพเป็นคู่ขัดแย้งกับกองทัพมาโดยตลอดแต่พอมาดูบทบาทการทำงานของคณะกรรมาธิการทหารเรากลับเป็นคนกลางสำคัญนะที่คอยต่อสู้นะรักษาผลประโยชน์ของกองทัพรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนทุกบาททุกสตางค์อะไรต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้นะรัฐบาลกลับมาบอกว่าวิโรจน์ไปต่อสู้เพื่อกองทัพเพื่อเอ่อซื้อเรือซื้ออะไรต่างๆพี่วิโรจน์ชี้แจงประเด็นนี้หน่อยเพราะว่าเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังทำเรื่องนี้เพราะให้เป็นค่าบรรทัดฐานนะเป็นเกณฑ์บรรทัดฐานว่าเรื่องไหนดีเราสนับสนุน
ใช่ ใช่ คืออย่างนี้ ถูกต้องถูกต้อง
เรื่องไหนไม่ดีเราก็หยิบยกมาเปิดเผยเนี่ยพี่วิโรจน์เล่าข้อมูลตรงนี้
คืออย่างนี้ เราเชื่อจริงๆไหมว่าการซื้อของกองทัพเป็นเรื่องที่ไร้สาระทั้งหมดไม่จริงหรอกแต่การที่เวลาที่คุณพูดว่างบลับบ้างเหตุผลความมั่นคงบ้างประชาชนถามอะไรบอกไม่ตอบบ้าง สุดท้ายเอาผมพูดง่ายๆนะชีวิตเหมือนคุณ เหมือนแบบคุณโทรศัพท์มาแล้วเวลาภรรยาหรือคู่สมรสคุณถามอ่ะใครโทรมาไม่บอกเป็นเรื่องของความมั่นคง เฮ้ยโอนเงินให้ใครโอนเงินให้ใคร งบลับงบลับ คุณคิดว่ามันจะมีความไว้เนื้อเชื่อใจไหม ไม่มีครับเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจมันพังทลายจากการปกปิดจากการไม่เปิดเผยโปร่งใสอ้างนั่นอ้างนี่สุดท้ายยังไงฮะก็ซอกแซกแล้วก็คิดไปในทางลบทางร้ายถูกไหมประชาชนก็เหมือนกันดังนั้น จะเห็นนโยบายหนึ่งของกรรมาธิการการทหารคือพยายามทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับกองทัพดีขึ้นผ่านความโปร่งใส และถ้าเกิดโปร่งใสเมื่อไหร่การจัดซื้อที่สมเหตุสมผลประชาชนก็จะตั้งแง่ลดลงและเปิดพื้นที่ในการตรวจสอบให้มีความโปร่งใสถ้าโปร่งใสก็คือจบมี offset policy ที่ประชาชนได้ประโยชน์ร่วมด้วยยิ่งดี ผมยังเคยติติงไปเลยว่าทุกวันนี้เชื่อไหมครับว่าขบวนการค้ายาเสพติดเขาใช้โดรนในการลาดตระเวนเจ้าหน้าที่เราแล้วนะชายแดน สองพัน กว่ากิโลไทยเมียนมานะครับและตอนนี้สถานการณ์ที่เมียวดีนะฮะ เรารู้สึกไหมว่ากองทัพให้ข้อมูลกับประชาชนน้อยเกินไป และถ้าเกิดอยู่ดีเขาต้องการการจัดซื้อโดรนประชาชน จะตั้งข้อสังเกตไหมตั้งแง่ไหมตั้ง แต่ถ้าไม่ซื้อโดรนจะเกิดอะไรขึ้นนะ กองทัพจะโดนนะผมแต่โดรนแบบไม่มีรอเรือ เพราะตอนนี้มันมีโดรนเรื่องอะไรนะมี suicide drone มีโดรนที่ใช้ในงานยุทธการโดรนติดอาวุธแต่ในขณะที่กองทัพไทยยังมีแค่โดรนลาดตระเวนเท่านั้นเองและเป็นการจัดซื้อทดแทน รถยานเกราะครับตั้งเป้าหมายว่าต้องใช้ได้สองในสามทุกวันนี้งบซ่อมน้อยเกินไปจอดซ่อมรออะไรเสียเยอะ ผมคิดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการครับ นะแต่เราไม่ต้องการกางเกงในแพงๆอ่ะ ที่ซื้อแพงกว่า Shopee ถูกไหมแต่เราต้องการการลงทุนทางด้านความมั่นคงที่เกิดประโยชน์กับทั้งกองทัพและประชาชนจริงๆนี่คือบทบาทของกรรมาธิการการทหารครับ
ได้ยินความจริงผมมีเพื่อนเป็นทหารเยอะเนื่องจากเคยเป็นทหารเกณฑ์ได้ยินเพื่อนทหารหลายๆคนบอกว่ามีโครงการหนึ่งดีมากๆเลยเพราะสมัยเขาไม่มี
นะครับ คือ
โดนซ้อมทุกวัน
อ๋อ
ไปสูบบุหรี่นะไปสูบบุหรี่ทีเดียวซ่อมทั้งกองร้อยพี่วิโรจน์เข้าไปดำเนินกิจการของคณะกรรมการทหารผุดโครงการขึ้นมาโครงการแรกพลทหารปลอดภัยอ่ะเล่าประเด็นนี้หน่อยพี่น้องประชาชนสนใจ
สั้นๆนะฮะก็คือว่า เราก็มีการบังคับใช้พรบอุ้มหายอย่างจริงจังเท่านั้นแหละฮะ เราก็มีระบบในการรับเรื่องร้องเรียนแล้วก็ประสานงานผ่านกองทัพโดยตรงว่าอย่าให้มีการซ้อมทรมานกันเกิดขึ้นและถ้ามีเราก็จะส่งให้ ดี เอส ไอ ส่งให้อัยการสำนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ดำเนินคดีตามพรบอุ้มหายก็ปรากฏว่าได้ผลนะครับตอนนี้ก็คืออย่างนี้การลงโทษทางวินัยทำได้ครับแต่พรบวินัยทหารก็อยู่ใน list ที่กำลังจะแก้อยู่นะฮะ คือผมไม่โอเคนะกับการสั่งให้ทหารไปโดดบ่อขี้ได้โดยที่ถูกกฎหมายอ่ะนะครับแต่อย่างนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันไปก็จะมีคุณชยพลสะท้อนดีเตรียมที่จะเป็นประธานคณะอนุอยู่แล้วนะครับในการยกร่างแก้ไขนี้แต่ณวันนี้ต้องยอมรับว่าเรายกเลิกการเกณฑ์ทหารไม่ได้นั่นคือโจทย์ของพรรคก้าวไกล แต่วันนี้สิ่งที่เราทำได้ในนามกรรมาธิการคือเราปกป้องสวัสดิภาพและความปลอดภัยให้กับทหารเกณฑ์ซึ่งเป็นลูกหลานของประชาชนคนไทยทุกคนได้ซึ่งก็ต้องขอบคุณกรรมาธิการจากพรรคอื่นทุกท่านด้วยที่เห็น เห็นพ้องต้องกันและก็ต้องขอบคุณทางข้าราชการกระทรวงกลาโหมและกองทัพด้วยที่ ประสานกับพวกเราในการขับเคลื่อนในการปกป้องดูแลพลทหารนะครับเพราะณวันนี้ก็ เอ่อเรียกว่าการซ้อมทรมานค่อนข้างจะยังเป็นศูนย์อยู่อาจจะมีปัญหากันบ้างแต่อยู่ในระดับที่จัดการที่ทำให้พลทหารมีสวัสดิภาพที่ดีได้นะครับ
ครับมาถึงโครงการสวัสดิการไม่โครงการสวัสดิการของผมบ้างเมื่อกี้เมื่อกี้มีชิ้นโบแดงแล้ว
ไม่เอาแล้วผมถามคุณ เอาเอาเอาคุณเอาคุณแล้วผม คุณคุณถามผมเยอะเกินไป
ของเราของเรามีชิ้นไม่ของเราจะ
คุณคุณจะคุยกันสองคนเนี่ย
คุณถามกันเยอะคุณถามผมเยอะเกินไปผมถามสวัสดิการดีกว่าว่าสวัสดิการคุณเนี่ยนะที่บอกคุณเป็นไฮไลท์ที่พี่เกิดเนี่ย
มีชิ้นโบแดงบ้าง
คืออะไรแล้วคุณกำลังทำอะไร
ไม่แพ้โครงการพลทหารปลอดภัยแน่นอนนะอ่านโยบายที่เราเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่สมัยที่แล้วตั้งแต่อนาคตใหม่มาก้าวไกลเรื่องอะไรครับที่ชูประเด็นอยู่
แย่งไมค์ผมเลย
ผู้สูงอายุ เท่าไหร่ ถ้าจำไม่ได้ไม่ต้องจ่ายดีกว่ามั้ง เอาไหนผู้สูงอายุมีไหมในที่นี้มีไหม
อ่า
โอ้สาวๆทั้งนั้นเลยเนี่ยกัน
เขาไม่กล้ายกคือบอก
สาวๆสาวๆทั้งนั้นเลยใครได้หกร้อยใครได้หกร้อย
คุณ
ใครได้หกร้อยใครได้เจ็ดร้อย ใครได้แปดร้อยใครได้พันหนึ่ง ที่เหลือเตรียมตัวได้ทั้งนั้นแหละไม่ต้องอายนะนโยบายผู้สูงอายุของเราหกสิบปีขึ้นไป สามพัน บาทนี่ถ้าเป็นก้าวไกลเป็นรัฐบาลแต่วันนี้ไม่ได้เป็นรัฐบาลทำอะไรในกรรมาธิการประชุมนัดแรกนะเราหยิบยกเรื่องของการยกระดับคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุสูงอายุหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หกเลื่อนอายุทีเหมือนได้เลื่อนขั้นเพราะได้อัพเงินเดือนเราไม่เอาอีกแล้วเรากำลังผลักดันนี่คือการประชุมนัดแรกและก็ยื่นต่อสภาผู้แทนราษฎรไปแล้วเป็นการแก้ไขพรบผู้สูงอายุมาตราสิบเอ็ดมาตราเดียวเลยแก้มาตราเดียวและแก้แบบไม่ใส่ตัวเลขไปในพรบด้วย
อ่า
เพราะเราอยากจะหยิบยกว่าไม่ว่าจะมีเงินงบประมาณเท่าไหร่ณวันนี้เราระบุเพียงแค่ว่าต้องไม่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนวันนี้เส้นแบ่งความยากจนที่สภาพัฒน์เป็นผู้กำหนด สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท
อืม
ต่ำกว่านี้ยากจนมากเกินกว่านี้ไม่ได้ร่ำรวยนะแต่ยังพอมีพอกินขึ้นมาบ้างเพราะฉะนั้นเราระบุไว้ว่าต้องไม่ต่ำกว่าเส้นแบ่งความยากจนถามว่าเอ้าถ้าอย่างนั้นพรบฉบับนี้ผ่านได้ สามพัน นะสิแต่เราบอกว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้เป็นรัฐบาลสิ่งที่เราทำได้คือให้มติครม.เป็นผู้เคาะเราก็เลยทำมติของคณะกรรมาธิการโดยเพื่อนสสจากทุกพรรคการเมืองนะจากทุกพรรคการเมืองในคณะกรรมาธิการมาทำเรื่องของพี่น้องประชาชนกันว่าไอ้หกร้อย
อืม
เจ็ดร้อย แปดร้อยเนี่ยมันหลายสิบปีแล้วพี่วิโรจน์
อ่า
วันนี้ไม่ไหวอีกต่อไปแล้วก็เลยนำเรื่องนี้ทำเป็นรายงานที่คณะกรรมการพิจารณาเสร็จแล้วส่งต่อสภาผู้แทนราษฎรเชื่อไหมครับห้าร้อยคนในสภาผู้แทนราษฎรไม่มีเสียงคัดค้านแม้แต่เสียงเดียว
เอาละเอาละอ่า
สนับสนุนแต่ถึงแม้ว่าวันนี้ไปไม่ถึง สามพัน คณะกรรมาธิการเรายื่นต่อคณะรัฐมนตรีไปแล้วขอ หนึ่งพันสองร้อย ถ้วนหน้าก่อนได้ไหม
เอาละเอาละ
ช่วยกันติดตามด้วยช่วยกันติดตามด้วยนี่ผมได้แว่วๆข่าวมานะแว่วๆข่าวมาว่าขึ้นแน่นอน มีข่าวดีกับข่าวร้ายฟังข่าวไหนก่อน
เอาข่าวดีก่อนเอาข่าวดีก่อน
ข่าวดีบอกขึ้นแน่นอนนะขึ้นมาแตะหลักพันแน่นอน
ไอ้ยาไอ้ยาข่าวร้ายข่าวร้าย
ฟังข่าวร้ายต่อไหม ข่าวร้ายคือเขาบอกให้แค่พันเดียว ยังไม่ให้พันสอง
อ่ะก็ยังดีนะ
ขอต่อรองกันคนละครึ่งทางขอต่อรองกันขึ้นคนละครึ่งทางแบบนี้ยอมไหม ยอม
ยอมยอมก่อนยอมก่อน
รอบนี้รอบนี้ขอพันเดียวก่อนอีกสองพันรอพิธานะรอไหวไหม
ไม่ไม่
เออนี่ถือว่าตกลงร่วมกันนี่คือกลไกของฝ่ายนิติบัญญัติที่เราพยายามขยับขับเคลื่อนถึงแม้จะเป็นก้าวเล็กๆก้าวน้อยๆแต่เราก็สู้เต็มที่ภายใต้ นโยบายภายใต้เรื่องราวต่างๆที่เราสู้เรื่องนี้ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่โรจน์
ครับ เพราะว่า
เชื่อไหมว่าก่อนการเลือกตั้ง ถ้าปิดชื่อพรรค ทุกคนหาเสียงตอนหาเสียงมีเรื่องเงินสูงอายุหมดทุกพรรคการเมืองใช่ไม่ใช่
ใช
ใช่ไม่ใช่
่
ไปแอบดูโบชัวพรรคอื่นมาบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ดูแล้วรู้ได้ไงเมื่อกี้ ทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล บอกว่าจะขึ้นเงินผู้สูงอายุทั้งหมด บางพรรคบอก หกพัน
อ่าอ่า
บางพรรคบอก ห้าพัน
มีสี่พัน
บางพรรคบอก สี่พัน บางพรรคบอกหนึ่งพัน
โอ้
ทุกพรรค
เกทับก้าวไกลหมดเก
ทุกพรรคมีขึ้นหมด เพราะฉะนั้นไม่ว่าขึ้นไปเท่าไหร่ เราบอกว่าเราเอาตัวเลขไว้เป็นเรื่องของพรรคการเมือง แต่เราเอาเรื่องขึ้นจาก หกร้อย เจ็ดร้อย เป็นภารกิจหลักในรอบนี้ และทุกคนก็ช่วยกันผลักดัน ร่างพรบฉบับนี้เซ็นชื่อทุกคนนะครับในคณะกรรมาธิการ
อือฮึ ครับ
ลงนามทุกคนนี่คือความสำเร็จก้าวเล็กๆของเรา รายงานฉบับนี้เข้าสู่สภาห้องใหญ่ไม่มีเสียงไม่มีเสียงคัดค้านเลยแม้แต่เสียงเดียว
ครับ
นี่คือความสำเร็จเล็กๆของพวกเราทุกคนช่วยกันปรบมือหน่อยครับ
อ่าก็ปรบมือให้กับทุกพรรคการเมืองด้วยนะครับนะครับนี่ก็คือไฮไลท์นะสวัสดิการนะครับตอนนี้เรากำลังจะขยับไปหลักพันแล้วนะครับเอามาที่กลับมาที่ชายแดนก่อนนะฮะคุณมีอะไรจะมาเกทับเขาบ้างเนี่ยจะมีผมแล้วเนี่ยแล้วฝากไว้นะฝากสองท่านนะฮะอ่าผมผมเปิดมารุนแรงเลยนะอ่า
ผมอาจจะมีสักสี่เรื่องละกันพี่น้องเราเรารู้นะเราเจอเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรต่างๆใช่ไหมแต่ผมอยากจะให้พี่น้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันมีปัญหาหนึ่งที่มันซ้อนทับเขาเรียกว่าการค้ามนุษย์ หลายคนที่ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยบางครั้งเขาไม่ได้เต็มใจเป็นนะครับเขาถูกซ้อมมีเอาไฟฟ้าช็อตบ้างนะครับถูกซ้อมทรมานทุกรูปแบบบางครั้งนะครับก็ถูกฆ่าก็มีถึงขนาดเรียกว่าอวัยวะภายในของเขาเนี่ยเอาไปขายเป็นทรัพย์สินเพื่อที่ว่าทุนจีนสีเทาพวกนี้จะได้เอามาเป็นรายได้ด้วยซ้ำก็มี
อื้อหือ
ดังนั้นเนี่ยนี่คือความโหดร้ายและรุนแรงถ้าพี่น้องคุ้นๆและพอติดตามข่าวบ้านเมืองกันบ้างเนี่ยมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่สถานการณ์เมียนมามันแรงๆมากเนี่ยมันจะมีพื้นที่เมืองเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเล้าไก่พื้นที่ตรงนี้นะครับปรากฏว่ามีคนไทยเนี่ยไปถูกเอาไปค้ามนุษย์นะอ่ะบางส่วนอาจจะมีที่เต็มใจอาจจะมีแต่บางส่วนไม่เต็มใจก็เยอะปรากฏว่าพอมันมีการลบกันไปเนี่ยกลายเป็นว่าคนไทยเหล่านี้ซึ่งซึ่งทั้งถูกหลอกอะไรเนี่ยเขากลับมาประเทศไทยไม่ได้นี่คือหนึ่งในเรื่องแรกๆเลยที่กรรมาธิการเราขยับเพราะว่าวันนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้มันมีเหตุการณ์ที่อิสราเอล
ครับ
รัฐบาลก็ให้ความสนใจเรื่องอิสราเอลแต่ประเทศเพื่อนบ้านสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นไม่แตกต่างอะไรกับอิสราเอลรัฐบาลไม่สนใจ
อือ อืม
จนสุดท้ายนะครับผมเองก็ต้องประสานงานผมประสานกับกลาโหมผมประสานกับกองทัพผมประสานกับทุกฝ่ายสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นไม่บอกหรอกว่าเป็นผลงานของกรรมาธิการชุดนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงเป็นผลงานของหลายๆฝ่าย
ครับ
แต่เราช่วยคนไทยได้เกือบหกร้อยคนกลับสู่ประเทศไทยได้นี่คือหนึ่งเรื่องแรกเลยที่ประสบความสำเร็จ
หกร้อยคนกลับสู่ประเทศไทยเรื่องที่สองฮะ
นะครับ ใช่ เรื่องที่สองเลยที่ผมคิดว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญมาเรื่องนโยบายบ้าง
ครับ
นะครับ วันนี้เมื่อกี้พี่วิโรจน์บอกว่ามีแก้กฎหมายอะไรต่างๆนะครับผมก็จะบอกว่ากรรมาธิการเราเนี่ยเราตั้งอนุไปแล้วเนี่ยประมาณสี่อนุนะครับ
ครับ
สี่ถึงห้าอนุมีเรื่องของการปฏิรูปตำรวจอันนี้นำโดยสสปิยรัตน์ไม่รู้ใครมาจากบางนาบ้างนะครับสสปิยรัตน์เป็นประธานอนุกรรมาธิการ
โตโต้นะครับอ่า
อ่า มีในเรื่องของกฎหมายการปฏิรูปกฎหมายความมั่นคงอันนี้เป็นสสรอมฎอนนะครับเอาพุทสำคัญก็คือจะมีกฎอัยการศึกมีฉบับใหม่นะครับที่มัน
อ่าพี่พี่ดอน เยี่ยมเลย
ที่มันไม่โบราณคร่ำครึแบบที่เป็นอยู่
ครับ
มีในเรื่องของพรกฉุกเฉินที่จะเป็นพรบฉุกเฉินที่จะทำให้การตรวจสอบถ่วงดุลความโปร่งใสเนี่ยมันเกิดขึ้นมาอันนี้จะตามมานะครับนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับในในเรื่องเหล่านี้และผมเชื่อว่าถ้าออกมาในนามกรรมาธิการจะไม่ใช่แค่ก้าวไกลเท่านั้นที่จะเซ็นผมเชื่อว่าพรรคการเมืองต่างๆก็จะเซ็นแล้วมันจะกลายเป็นฉันทามติใหม่ของสภาชุดนี้โอกาสที่เราจะยกเครื่องความมั่นคงของรัฐเนี่ยจะเป็นไปได้
ครับ อืม ครับ
มาสู่รูปนี้นี่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ประมาณสองสาม
เอาละ
ครั้งแล้ว
นี่คือเรื่องที่สามไหมนี่คือเรื่องที่สาม
อันนี้เรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
เห็นรังสิมันต์โรมไปนั่งอยู่ที่กรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับไม่ใช่ผมเปลี่ยนอาชีพนะ
แต่แล้วคนตรงกลางนี่คือนี่คือเขาไปหาอาวุธมามาจัดการคุณอยู่หรือไง
คืออันนี้เราไปที่ปัตตานีนะครับเป็นเป็นเอ่อข้างๆเนี่ยเอ่อเป็นท่านแม่ทัพภาคสี่
ครับ
เราคุยกันเรื่องนี้ภาพนี้เหมือนไม่มีอะไรเหมือนกับไปทำงานราชการทั่วๆไปแต่ผมอยากจะบอกพี่น้องอย่างนี้ พี่น้องเชื่อไหมว่าด่านชายแดนเนี่ยที่ สองพันสามร้อย ด่านเนี่ย นะครับเป็นด่านลอยด่านผีด่านแบบที่มันไม่มีคนเฝ้าเนี่ยเยอะมาก ชาวบ้านตรงนั้นเขาจะบอกทันทีว่าไปเนี่ยไปลงขับรถในพื้นที่สามจังหวัดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มีปัญหามากที่สุดคือโชคอัพของรถเนี่ยมันพัง เพราะว่ามันจะเจอเรื่องด่านมันจะมีเป็นเชือกเส้นใหญ่ๆเพื่อเป็นเหมือนกับหมอนหมอนให้รถชะลอ
อืม อ่า
นะเจอแบบนี้ตลอด เราคุยกันว่าเอางี้ได้ไหมครับท่านแม่ทัพ สองพันสามร้อย ด่านเนี่ยลดให้ผมหน่อย แม่ทัพตอบกลับมาว่าศึกษาหมดแล้วคุยแล้วตามที่กรรมาธิการเนี่ยเคยขอร้องมาเราจะลดให้หกร้อยด่านนี่คือความก้าวหน้านั่นหมายความว่าจาก สองพันสามร้อย หายไปหกร้อยเหลือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อาจจะยังเยอะแต่มันคือแนวโน้มครับมันคือแนวโน้มที่ดีที่เราจะทำให้พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ไปตรงไหน ก็จะเจอแต่ด่านอยู่ตรงไหนก็จะเจอด่านเต็มไปหมดเนี่ยมันจะลดลงแล้วมันจะยกระดับให้เป็น
อืมอืม
พื้นที่เศรษฐกิจมากขึ้นอันนี้ก็เป็นความร่วมมือที่เราสามารถเจรจาพูดคุยสำเร็จ
อ่า คือแก้ความผิดปกติ
ถูกต้อง
สู่ความเป็นปกติให้ได้มากที่สุด
ให้ได้มากที่สุดนะครับ
นี่คือเรื่องที่สาม
นี่คือเรื่องที่สามเรื่องที่สี่ไปหน้าต่อไปครับอ่าขอหน้าต่อไปนิดนึง
เรื่องที่สี่จัดมา ช่ำๆ เขาจะมีหน้าต่อไปให้คุณคุณเล่าเลย
มีมีมีเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นี่
จริงเหรอ นี่เหรอ
นี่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 เอาภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้
อ๋อ อ๋อ
ภาพนี้เนี่ยพี่น้องเชื่อไหมนี่คือด่านชายแดนที่มีมูลการมูลค่าการค้าที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือด่านสะเดา แล้วพี่น้องเชื่อไหมว่าด่านสะเดาตรงนี้มันจะมีการสร้างด่านใหม่ ซึ่งถูกทำขึ้นในยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ นะครับในการสร้างด่านใหม่ ลงทุนไป สองพัน กว่าล้าน หวังว่าจะมีด่านใหม่ด่านหรูด่านดูดีเหมือนที่ประเทศมาเลเซีย
อืม อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นพี่น้องรู้ไหมคืออะไร
คือ
คือด่านมันไม่เชื่อมกับประเทศมาเลเซีย คือคุณสร้างด่านใหม่ แต่มันไม่เชื่อมกับมาเลเซีย คุณงงไหม
เอาละ
คุณสร้างด่านเพื่อเชื่อมกับมาเลเซียแต่มันไม่เชื่อม ไม่รู้มันมันมันทำไปได้ยังไงนะ
เหมือนเกสซูโนวานะ เชื่อมแต่ไม่เชื่อม
เราก็เลยลงพื้นที่
เหมือนกองทัพก็เหมือนไปลงทะเล
เราก็ลงพื้นที่ และเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็พยายามคุยกับมาเลเซียให้มันเชื่อม ปัญหามันมีต่อพี่วิโรจน์
ครับ
ถ้ามันเชื่อมเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเมืองนะเขาเรียกว่าเมืองด่านนอกตรงเนี้ยนะครับ จะไม่มีการค้าอีกเลย พูดง่ายๆก็คือว่าการค้ามันจะลดลง ความสำคัญทางเศรษฐกิจของเมืองนี้แทบจะหายไปเลย เพราะเขาจะย้ายด่าน ไอ้ความสำคัญความคึกคักทางเศรษฐกิจอะไรมันก็
อ๋อ ของด่านสะเดาจะลดลง
มันจะมันจะเปลี่ยนไปทันที
อ่า
เราก็เลยคุยแล้วตกลงกันว่าโอเค คุณจะเปิดด่านใหม่ก็เปิดไปเราไม่ว่า
ครับ
แต่ขอให้ด่านนี้ยังคงเปิดอยู่ คุยจนจบทุกฝ่ายสรุปว่าทางด่านนี้เขาเอาด้วย ต่อไปนี้เมืองด่านนอกก็ยังเดินต่อไป
ครับ
ไอ้ด่านใหม่ที่ลงทุนไปแล้ว สองพัน กว่าล้านก็เดินต่อไป อันเนี้ยก็คือความสำคัญของการที่กรรมาธิการเนี่ยเราไปเจรจาไปพูดคุย แล้วมันทำให้การค้าแม้ระหว่างประเทศเนี่ยมันก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้ แล้วผมขอแถมอีกเรื่องนึงได้ไหมพี่วิโรจน์
สั้นๆนะฮะ
กลับมาที่ call center เพราะผมรู้ว่าพี่น้องเนี่ยเจอกันอยู่
ครับ
เรามักจะพูดกันว่า call center วันนี้เนี่ยอยู่ที่ต่างประเทศกันเยอะถูกไหม
ครับ
แต่พี่น้องเชื่อไหมและพี่วิโรจน์เฮ้ยมันมี call center แก๊งสแกมเนี่ยอยู่ในประเทศไทยด้วย เราอาจจะเคยได้ยินข่าวที่จันดีนครศรีธรรมราชไม่รู้มีใครมาจากนครศรีธรรมราชบ้าง
นี่
มีการจับกุมชาวจีนไปเจ็ดสิบกว่าคน
ครับ
แล้วในข่าวเนี่ยเขาก็ลงพาดหัวไปว่าเฮ้ยมันมีนักการเมืองท้อง